สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวกันนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพามาไหว้พระที่วัดท่ากฤษณาค่ะสำหรับนี่นะคะ คือสถานที่ที่เราจะพามาไหว้พระในวันนี้ค่ะ
ค่ะ และนี่คือหลวงปู่ฉิมนะคะ เป็นพระที่ชาวบ้านอำเภอหันคา นับถือและศรัทธาเป็นอย่างมากค่ะ และยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านที่นี่อีกด้วยค่ะ
ของพวกเรานะคะก็คือที่ตักบาตรพระประจำวันเกิดค่ะ เรามาตักบาตรพระประจำวันเกิดกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ไหว้พระเสร็จแล้ว เรามาเสี่ยงเซียมซีกันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องถ่ายกัน
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอยุติการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ